สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ คือเรือนนี้นะผมบอกได้เลยว่าเหนือเกินคาด คือแบบจากเห็นในรูปผมก็รู้สึกตื่นเต้นที่อยากจะเห็นเรือนจริงมากๆนะครับ แต่พอมาเห็นเรือนจริงเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าเรือนนี้มันสวยกว่าในรูปแบบ สิบยี่สิบ เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ ใครที่ออกแนวแบบอชอบแนวสายสปอร์ตนะครับ ตอนแรกก็ซื้อเรือนนี้ไปในรูปแบบหน้าปัดสีขาวถูกไหม แต่พอมาเห็นเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยมันออกแนวเดรสเฉยเลยนะครับ โอ้โหแบบมันจัดสีแบบ ฟ้าอ่อนๆ เหมือนแบบประกายม่วงๆนิดนึงนะครับ มาเข้ากับในส่วนของตัวหน้าปัดที่มีความเล่นขอบสีดำตาม Speedtimer เลยนะครับ ตัวนี้มันเลยทำให้ คือมันฉีกจาก Speedtimer เดิมๆออกไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่พอนะครับ เรือนนี้เป็น LIMITED EDITION ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในสเปคกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงลึกกันนะครับ ทวนกันสักเล็กน้อยนะครับ เรือนนี้นะครับทำไมมันถึงขายดีนะครับ ตั้งแต่เรือนหน้าปัดสีขาวแล้วนะครับ ที่เป็นแพนด้าเนาะ ก็ case size เขาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้า มิลนะครับ ซึ่ง case size มาดีสุดๆนะครับ ถูกใจคนไทยคนต่างชาติสุดๆนะครับ แล้วก็ความหนาความบางอยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักพร้อมใส่ประมาณนี้ เรือนนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับในเรือนของหน้าปัดสีขาวที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ หน้าปัดสีขาวเนี่ยยอดขายไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกนะครับ คือหมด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 ตลอดเลยนะครับ ก็ผมว่านะต้องมีอย่างน้อยแบบเป็นแสนเรือนแหละนะครับ ในรูปแบบหน้าปัดสีขาว พอมาถึงเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยมาในรูปแบบของหน้าปัดสีฟ้านะครับ แล้วก็มีเล่นกิมมิคในส่วนของตัวสายที่ทำออกมาเป็นแบบ การทำสีนะทำสีเพิ่มนะครับ จากสเตนเลสเดิมเอามาทำสีออกแบบเทาๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ทำมาทั้งหมด หนึ่งหมื่น เรือนนะครับ เป็น limited ที่ limited จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวฝาหลังนะครับ การสแกนเลขมาทุกอย่างนะครับ เป็นเรือนที่เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น เรือนนะครับ แล้วก็ตัวใบประกันบอกชัดเจนนะครับ อันนี้น้อยเรือนมากๆนะ เท่าที่ผมขายแบรนด์ Seiko มาเนี่ย ถ้าเกิดจะทำมา หนึ่งหมื่น เรือนเนี่ย บางทีเขาก็จะไม่ตีเลขมาเฉยเลย แต่พอมาเป็นเรือนนี้เราบอกได้เลยว่ามันน่าเก็บอีกหนึ่งเรือนเลยนะครับ หนึ่งหมื่น เรือนทั่วโลกกับโมเดลที่โคตร popular ผมว่ายังไงก็ไม่พอขายนะครับ บ้านเราเนี่ย ผมว่าอย่างน้อยก็ต้องแบบเป็นพันเรือนแล้วอะนะ ผมผมกล้าพูดเลยว่าเป็นพันเรือน เพราะว่า ลูกค้า Seiko ทางผมเนี่ยคือมันก็หลายร้อยคนแล้วนะครับ ซึ่งเรือนนี้ผมรับรองว่าไม่พอขายแน่นอน จุดเด่นของเรือนนี้ก็คือหน้าปัดที่ออกแนว Elegant บวก Sport มันเลยทำให้เรือนนี้ดูเผินๆดูเหมือนนาฬิกาเดรสเฉยอย่างที่บอกไปตอนแรก แล้วก็ดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันการทำงานที่เป็นแบบออกแนวสปอร์ตนะครับ เป็น chronograph นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันการทำงานเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันสำหรับคนที่ดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วก็อยากได้ เดรส บวกสปอร์ตสักเรือนหนึ่งแล้วก็อยากแบบอยากมีไว้เก็บด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นหนึ่งเรือนที่น่าสนใจนะเขาเนี่ยครับจะให้มาทั้งหมดสามปุ่มนะครับเราเริ่มกันเริ่มแบบมือใหม่เลยนะปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นปุ่ม start stop นะครับแล้วก็ปุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นปุ่ม reset ส่วนปุ่มกลางเนี่ยจะเป็นตัวเม็ดมะยมนะครับหรือว่า crown นะครับเราจะไว้ปรับตั้งวันที่กันนะครับเริ่มแรกเลยนะครับวิธีการทำให้นาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาจับเวลาก็คือกดปุ่ม start หนึ่งครั้งนะครับ พอปุ่ม start หนึ่งครั้งแล้วเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตเข็มของเรือนนี้นะครับมันเป็นรูปแบบสีขาวที่สวยมาก เด่นสุดๆนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวหน้าปัดแพนด้าก่อนหน้านี้เนี่ยถึงหน้าปัดขาวแต่เข็มเขาจะสีดำนะครับถ้าใครยังจำได้นะพอมันเป็นสีขาวปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันสวยแล้วมันตัดกันแบบพอดีแล้วก็ดูเด่นนะครับพอเข็มจับเวลานะครับเข็มที่มันวิ่งเนี่ยคือเข็มจับเวลาส่วนเข็มวินาทีของเรือนนี้จะอยู่ในตำแหน่งซ้ายมือนี้นะครับมันจะวิ่งอยู่ในวงเล็กข้างใน นาฬิกา chronograph เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำนะจริงๆมันก็มีบางส่วนแหละที่แบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านแต่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเข็มวินาทีของนาฬิกา chronograph จะเล็กกว่าเข็มจับเวลาเสมอนะครับ อ่ะพอเข็มจับเวลาเนี่ยมันหมุนครบตำแหน่งหกสิบปุ๊บเนี่ยในฝั่งนี้ก็จะขยับหนึ่งขีดนะครับอ่าในในฝั่งข้างล่างเนี่ยก็จะขยับหนึ่งขีดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนลองดูนะครับพอมันตำแหน่งถึงปุ๊บเนี่ยตำแหน่งข้างล่างเนี่ยก็จะขยับหนึ่งขีด เพื่อนๆลองสังเกตดู อ่าเห็นไหมครับขยับไปแล้วหนึ่งขีดนะครับซึ่งถ้าเกิดมันขยับไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเก็บ สะสมใน การจับเวลาของเราไว้ครับซึ่งเราสามารถกด stop เพื่อดูว่ามันวิ่งผ่านไปไปแล้วเท่าไหร่นะครับถ้าหนึ่งขีดข้างในก็เป็นหนึ่งนาทีนั่นเองนะครับแล้วก็เราก็ดูเข็มวิเอานะครับอันนี้เป็นนาฬิกา chronograph ที่ไม่ใช่รูปแบบดิจิตอลว่าง่ายคือเป็นรูปแบบอนาล็อกนั่นเองนะครับในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับพอเรากดหนึ่งครั้งเพื่อมา stop เสร็จเนี่ยเรากดปุ่ม reset หนึ่งครั้งนะครับมันก็จะเป็นการดีดกลับตำแหน่งสิบสองเหมือนเดิมนะครับส่วนถ้าเกิดเราเอื้อมตาไปมองในตำแหน่งหกนาฬิกาเนี่ยเราจะเห็น ในช่องหกนาฬิกาเนี่ยมันก็จะมีเป็นขีดใช่ไหมครับเป็นทั้งหมดหกสิบขีดก็คือจับได้ประมาณหกสิบนาทีนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามองในตำแหน่ง F กับ E เราจะเห็นว่าตัว F ก็คือ full ตัว E ก็คือ empty หมายถึงว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเรือเนี้ย มันพลังงานเต็มไม่เต็มนะเพราะว่าเรือนี้มันจะขับเคลื่อนด้วยกลไกโซล่านะครับก็วิธีการเช็คเวลาหลังจากเราใช้ในส่วนของตัว chronograph เสร็จแล้วนะครับเข็มนี้ เราก็กดปุ่ม reset อีกหนึ่งครั้งนะครับเข็มในส่วนนี้ก็จะไปเป็นการดูว่ามันพลังงานขนาดไหนนั่นเองนะครับสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยใส่มาทั้งวัน ทุกวันแล้วมีบางวันที่เราถอดไว้เนี่ยอย่างเงี้ยในที่มืดหรือว่าไม่ได้หยิบออกมาให้เขาโดนแสงเลยเนี่ยไอ้พลังงานตรงนี้มันก็จะเริ่มแบบลดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมแนะนำนะครับเวลาเรา ใช้เรือนนี้นะครับผมอยากให้แนะนำให้อาทิตย์หนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ออกมาโดนแดดหรือว่าโดนไฟห้องบ้างนะครับสักอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะครับเพราะว่าเราจะได้ป้องกันแผงรับแสงในส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยไม่ให้มันเสื่อมก่อนเวลานั่นเองใครที่ใช้เรือนนี้สม่ำเสมอหรือว่าระบบโซล่าสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Seiko แบรนด์อื่นๆทั่วไปนะครับผมรับรองว่าถ้าเกิดใครใช้สม่ำเสมอเนี่ยเรือนที่เป็นระบบโซล่าเนี่ยจะอยู่กับเพื่อนๆได้นานมากๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการใช้งาน chronograph แล้วก็ดู วิธีวิธีการใช้งานโซล่าคร่าวๆนะครับก็ตัวสายนะครับไล่มาถึงตัวสายกันบ้างตัวสายเนี่ยดูเผินๆมันจะเหมือนออกสีดำๆมืดๆนะครับแต่แต่สีสายเส้นเนี้ยเขาทำออกสีออกมาเป็นพิเศษเนื่องจากทำออกมาเป็นในรูปแบบ limited นะครับเขาก็จะลงสีออกแบบเป็นสีเทานะครับสีเทาเข้มๆนะครับมีความรู้สึกบางเบามากๆนะครับซึ่งมันจะตัดกับในส่วนของตัวขอบตัวหน้าปัดได้ดีมากคือมันจะไม่เป็นโทนดำเหมือนขอบตัววงในทั้งหมดนะครับแต่มันก็จะออกเป็นแบบเหมือนแบบหรูๆหน่อยนะครับออกแบบบางๆนะครับซึ่งสวยมาก ไล่มาจนถึงบานพับเหมือนเดิมนะบานพับก็ยังใช้แบบเดิมนะครับเป็นแบบบีบซึ่งรุ่นนี้ผมชอบมากบานพับคือมันให้ความแข็งแรงความทนทานที่แบบเกินสเปคสุดๆนะครับซึ่งมันหนามากๆนะครับเหมือนรุ่นดำน้ำ สองถึงสามร้อย เมตรของทางแบรนด์เขาเลยนะครับแล้วก็ในส่วนฝาหลังเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับความคมชัดของตัวเรือนตัวฝาเกลียวที่ปิดทึบนะครับการสแกนเลขทุกอย่างผมว่าดีมากๆสำหรับเรือนนี้นะใครที่ต้องการนาฬิกาแบบ ไม่เหมือนคนอื่นอยากเก็บนาฬิกาไว้บ้างแต่ก็อยากใช้ด้วยนะครับเพราะว่าเรือนนี้เป็นระบบโซล่าที่เหมาะแก่การใช้งานจริงๆนะครับ คือด้านข้างเนี่ยคือแบบนึกถึงแบรนด์แบบแพงๆเลยอะนะเวลาเรามองนาฬิกาเรือนนี้ข้างๆคือมันใช่อะนะครับแล้วก็สีหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกติดใจสำหรับเราชอบเอาไปชนกับแบรนด์ Rolex เนาะเป็น Daytona อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเรียกกันนะครับสีนี้ก็จะเป็นแบบเป็นสีเหมือน ice blue นะครับของทางแบรนด์เขาเลยนะครับเป็นสีโทนเดียวกันนะแต่สีเนี่ยมันจะไม่เชิงเป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบของทางเขานะ ไอเรือนเนี่ยมันจะออกเป็นแบบสีฟ้าแบบจางๆม่วงๆอมม่วงสะท้อนม่วงนิดนึงนะครับ แล้วก็บางมุมเนี่ยก็จะออกเป็นแบบสีน้ำเงินเลยนะครับผมว่าเรือนนี้มันแบบสีออกคล้ำๆม่วงๆน้ำเงินอะ ประมาณนั้นนะครับซึ่งสีเนี้ยผมว่าไม่ค่อยเห็นในนาฬิกาข้อมือเท่าไหร่นะครับ ผมว่าเรือนนี้สวยมากๆนะครับคือคอนเซปต์ของเขาสีหน้าปัดเนี่ยมันมาจาก Crystal Trophy นะครับหรือว่าถ้วยรางวัลคริสตัลนั่นเองนะครับ ก็คอนเซปต์ดีนะครับสีดีนะครับไม่ค่อยเหมือน แบรนด์อื่นๆเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำมาเพียงแค่ หมื่น เรือนทั่วโลกเท่านั้นเองนะครับ ในไทยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเรือนนี้อยากได้เยอะๆเลยนะครับทางผมนี่คืออยากได้เยอะเลยเพราะว่าผมรับรองว่าเรือนนี้แบบขายดีแน่นอนนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองตัดสินใจดูนะครับราคาก็จะแพงมากว่าตัวแพนด้าเพียงแค่ห้าร้อยเท่านั้นเองนะครับ ใครที่แบบดูหน้าขาวแล้วอยากมีอีกหนึ่งเรือนเก็บไว้แล้วก็ชอบทรงเขาจริงๆอย่างเงี้ยผมว่าเรือนนี้ใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูนะครับเรือนนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่ข้อมือแบบเล็กเล็กเลยนะครับแล้วอยากได้นาฬิกาสปอร์ตอะเรือนนี้เท่านั้นนะเพราะว่ามัน case size สามสิบเก้ เก้า คือเราหาตัวจับยากนะครับ พวกนาฬิกาสปอร์ตและ case size ต่ำกว่า สี่สิบ ไม่ค่อยมีนะครับ มันก็เลยทำให้รุ่นนี้เนี่ยในคอลเลกชัน Speedtimer หรือเราจะเรียกว่าเป็น Daytona ของทางฝั่งแบรนด์ Seiko เนี่ยขายดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตาม แต่ขายดีสุดก็จะเป็นหน้าขาวนั่นเองนะครับ ลองลงมาเนี่ยผมอยากให้ใครที่ชอบหน้าขาวอยู่แล้วเนี่ยผมอยากให้เรามองสีนี้อีกสีหนึ่งนะครับ มันเป็นเรือนที่น่าสนใจแล้วก็ดูทั้งสปอร์ต ดูทั้ง elegant ดูแบบหรูหรามากๆนะครับ ส่วนในที่มืดกลางคืนเรือนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีบอกเป็นจุดเล็กๆนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเข็มเท่านั้นเองนะครับ คือมันเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่ case size เล็กอ่ะมันหายากนะครับ ซึ่งเรามองทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นสปอร์ตอ่ะมันก็ สี่สิบสอง ขึ้นกันหมดนะครับ เป็นนาฬิกาดำน้ำหนาๆซะส่วนใหญ่ เราจะไม่ค่อยเห็นนาฬิกาสปอร์ตที่ case size ต่ำกว่า สี่สิบ เท่าไหร่นะครับ มันเลยเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่ทางแบรนด์ Seiko เนี่ยทำ case size นี้ออกมาแล้วก็ค่อนข้างที่แบบไม่มีคู่แข่งนะครับ มันเลยทำให้เรือนนี้ค่อนข้างที่จะขายดีนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้นะครับ แล้วก็ผมแอบเอาไปเปลี่ยนสายนะครับ เป็นสาย Jubilee นะครับ ก็ feeling ดีอีกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น option เสริมนะครับ ถ้าเกิดใครที่สนใจสายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อโดยตรงกับทางเว็บไซต์ Strapcode ได้เลยนะครับ เส้นหนึ่งก็ถ้าเอาตีเป็นเงินไทยมาถึงบ้านเราก็ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองดูนะครับ ซึ่งถ้าเราเอามาเปลี่ยนเป็นสาย Jubilee เนี่ยไม่ต้องพูดเลยครับ แบบมันออก elegant มันออกแบบเดรสจัดๆเลยนะครับ ซึ่งสวยมาก ใครที่ต้องการแบบสายแบบพลิ้วๆหน่อย ใส่สบายหน่อย มีความหรูหราในตัว แล้วก็ตัดลุคความเป็นสปอร์ตออกไปอีกเงี้ย Jubilee เป็นคำตอบที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งทาง Strapcode เขาก็ทำสายรุ่นนี้มาใส่กับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ไม่แปลกใจหรอกครับ ถ้าเกิดเราไปดูในเว็บไซต์ของเขานะ ถ้าเกิดเราสังเกตดูนะ ถ้าเขาทำสายรุ่นไหนออกมา คือรุ่นนั้นน่ะคือ popular มากๆนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ผมว่าในรุ่นของ Speedtimer ที่เปิดตัวได้ไม่ถึง สอง ปีเนี่ย ผมว่าขายเป็นแสนๆเรือนแล้วแหละ โดยเฉพาะหน้าขาวเนี่ย ผมว่าน่าจะเยอะมากๆนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่เป็น option เสริมนะครับ แต่ผมว่า option เสริมนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ใครอยากสั่งซื้อสายนะครับ เส้นนี้นะครับ ของ Strapcode พร้อมนาฬิกาเพื่อนๆก็ทักมาได้เลยเหมือนกันนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Speedtimer Limited Edition นะครับ ผลิตทั้งหมด หนึ่งหมื่น เรือนทั่วโลกนะครับ ก็หวังว่าน่าจะชอบกันนะครับ ผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากๆนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ